ถ้าให้เลือกได้แค่ตัวหนึ่งทุกคนก็คือพร้อมใจกันเลือกโปรไบโอติกจริงๆมีประโยชน์มากจริงๆนะคือเรื่องอารมณ์ความรู้สึกสมอง่ต่างๆเส้นประสาทส่งต่ออะไรต่างๆ
อืม ประโยชน์เยอะมาก ใช จริงๆมันยังมีอีกเยอะมากพี่เดียวเพราะว่าเหมือนไมค์ก่อนอันนี้ก็ศึกษามาเยอะคนที่มีรูปร่างต่างกันเขาบอกบางทีเรื่องน้ำหนักตัวเรื่องเบาหวานโรคต่างๆพวกเนี้ยเขาบอกว่าคนที่มีจุลินทรีย์หรือโพรไบโอติกที่มากกว่าก็จะมีความเสี่ยงพวกโรคพวกนั้นน้อยกว่า
เอ้ย เรื่องนี้ใช่เลย น้อยกว่าใช่เพราะว่าร่างกายมันสมดุลแล้วก็ระบบเลือดต่างๆใช่ไหม
อืม ใช่ ใช่มันแบบครอบคลุมทุกอย่างจริง
มันครอบคลุมทั้งจักรวาลเลยย้อนกลับไปเหมือนตอนที่พี่ศึกษาคือเขาก็บอกเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วคือเหมือนถ้าให้เลือกได้แค่ตัวหนึ่งทุกคนก็คือพร้อมใจกันเลือกโปรไบโอติก
ๆอืม
ที่มีพรีไบโอติกอยู่ในนั้นนะ
ใช่
เหมือนพี่ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ develop ผลิตภัณฑ์มายาวนานแล้วจนกระทั่งออกมาเป็นตัวนี้จริงๆคืออยากได้แบบ the best ที่สุดออกมาจริงๆเพราะว่าพี่ก็ทำกินเองไงคือ
อืม
key คือแบบทำกินเองกันในครอบครัวแล้วก็พ่อกับแม่ก็ทานด้วยแล้วก็ส่งต่อให้กับทุกคน